สวัสดีครับ ส้มเช้งมารายงานตัวครับ พอดีแม่กิ่งเพิ่งพาส้มเช้งไปหาหมอมานะคะ พอดีเพิ่งพาเขาไปหาหมอมาก็เลยจะยังไม่เอาเขาเข้าไว้ในกรงค่ะก็เลยจะให้เขานั่งอยู่ที่เบาะสีชมพู แต่ว่าเขาไม่ยอมค่ะเขาก็จะวิ่งคลานหนีอย่างเดียวเพราะว่าเขายังตื่นกลัวอยู่ แม่กิ่งก็เลยให้เขาอยู่ในบ้านหลังน้อยค่ะ ส้มเช้งอยู่ในนั้นก่อนนะลูกนะไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ส้มเช้งไม่ต้องกลัว กลัวทำไมล่ะลูกกลัวอะไรจะกลัวอะไร ฮะดูซิน้องๆไม่มีใครอยู่เลย ร้องนะคะร้องเก่งมาก วันนี้แม่กิ่งพาไปหาคุณหมอมาค่ะก็คุณหมอก็ให้ตรวจสุขภาพเลือดดีมากค่ะ เลือดดีทุกอย่างดีหมดค่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย ห่วงแค่ขาอย่างเดียวแต่ว่าคุณหมอก็บอกแม่กิ่งว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าขาน้องมันลีบหมดแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้าเปรียบเหมือนคนก็คือเปรียบเหมือนเป็นโปลิโอค่ะ แต่ช่วงอย่างอื่นของน้องดีหมดค่ะดีหมด คุณหมอก็บอกว่าทำกายภาพบำบัดเอา ทำกายภาพบำบัดให้น้องแล้วก็เอายามากินค่ะ ยาบำรุงปลายประสาทเนาะ บำรุงสมองบำรุงประสาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวลองให้น้องกินดู เห็นส้มเช้งแล้วแม่กิ่งก็ ยอมใจเลยค่ะ ยอมใจสำหรับ คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่พิการเนาะ ถือว่านับถือใจมากๆค่ะสำหรับคนที่เลี้ยงแมวพิการได้หรือหมาพิการได้ ไม่ต้องใครหรอกค่ะสำหรับแม่กิ่งแล้วก็คือแม่เกียงก็ถือว่าเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ เลี้ยงแมวพิการมาก็หลายตัวค่ะ แม่กิ่งยอมรับว่าเก่ง อันนี้ไม่ได้อวยพี่ตัวเองนะคะแต่ว่าไม่ได้อวยพี่สาวตัวเองแต่ว่ายอมรับใจเขาจริงๆว่าเขาเก่ง เก่งมากๆเพราะว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะสำหรับการที่จะมาเลี้ยงแมวพิการ เพราะว่าลำพังแม่กิ่งเองเลี้ยงแมวแบบดีๆเราก็ยังเหนื่อยมากแล้วนั่นเขามีทั้งแมวดีๆเยอะแล้วก็แมวพิการด้วยก็จะยิ่งเหนื่อยเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็นับถือใจจริงๆค่ะ แต่สำหรับแม่กิ่งแล้ว ถ้าณตอนนี้แม่กิ่งก็ บอกตรงๆว่าแม่กิ่งยังไม่เก่งเรื่องการดูแลบำบัดเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะแม่กิ่งก็ไม่เคยเนาะ ไม่เคยเลี้ยงแมวพิการเลย ก็เดี๋ยววันเสาร์นี้แม่กิ่งก็จะส่งส้มเช้งไปให้แม่เกียงค่ะ ก็ตอนนี้แม่กิ่งก็จะดูแลน้องไว้ก่อนแม่กิ่งก็จะพยายามดูแลน้องอย่างดีนะคะ ก็จะพยายามให้น้องผ่อนคลายค่ะ เมื่อคืนก็ร้องทั้งคืนเขาร้องทั้งคืนเสียงดังมากๆค่ะ แม่กิ่งก็นอนไม่หลับก็คอยมาดูนึกว่าเขาเป็นอะไรแต่เปล่าค่ะ เขาร้องแล้วเขาก็มานั่งอยู่ตรงข้างๆกระบะทรายแต่พอเห็นแม่กิ่งรีบวิ่งเข้าไปข้างในเลยค่ะคานเข้าไปข้างใน คานเร็วนะคะเห็นแบบนี้ คานเร็วมากๆสำหรับส้มเช้ง แล้วก็แม่กิ่งแต่ว่าเขากินค่ะเขากินได้ เมื่อคืนไม่มีเข้าห้องน้ำเลยแต่มีมาเข้าตอนสายๆของวันนี้ค่ะ ก่อนที่แม่กิ่งจะเอาเข้าไปหาหมอเนาะ ก็ถือว่าเขาเริ่มผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆ ไปโรงพยาบาลก็ร้องค่ะตอนที่อยู่โรงพยาบาลก็ร้องร้อง ร้องเสียงดังร้องตลอดแต่พอเอาเข้าไปในตะกร้าช่วงที่แม่กิ่งนั่งรอหมอเงียบกิ๊บหมอยังแซวเลยค่ะ เงียบกิ๊บแต่พอเอาขึ้นรถมาก็ร้อง พอเข้ามาในบ้านก็ร้องหน่อยนึง แล้วเมื่อกี้แม่กิ่งก็เลยลองให้น้องจะให้น้องนอนเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะตรงที่แม่กิ่งนั่งอยู่ที่เบาะสีชมพูเนี้ยค่ะ จะคานรีบวิ่งหนีกลัวตื่นกลัว ก็เลยให้เข้ามาอยู่ในนี้ค่ะ เข้ามาอยู่ในบ้านหลังน้อย จะค่อยๆให้น้องไม่ผ่อนให้น้องผ่อนคลายขึ้นค่ะ อ้วนว่าไง ฮะทองมา มาวนเวียน ส้มเช้งไม่ต้องกลัวนะลูกนะพี่ๆน้องๆที่บ้านนี้ใจดีนะลูก เขาไม่ทำอะไรส้มเช้งหรอก เดี๋ยวแม่จะนั่งอยู่กับส้มเช้งนะนั่งเป็นเพื่อนส้มเช้งนะลูก แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตาส้มเช้งมาทั้งผ่านแม่เกียงแล้วก็ผ่านแม่กิ่งนะคะ แล้วก็รวบรวมเงินกันค่ะก็นี่แหละก็รักษาเขาก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่เกียงเขาคงจะแจกแจงรายละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะว่าอะไรยังไง ไหนให้ดูหน้าหล่อๆหน่อยเร็ว เร็วให้ FC เห็นหน้าหล่อๆหน่อย อุ้ยหล่อนะคะหน้าตาสดใส คุณหมอบอกว่าหนูหล่อเหรอลูกฮะ ส้มเช้งหล่อครับ คือหน้าตาตัวเขาอะไรเนี้ยคือเขาปกติเลยนะคะ เหมือนแมวปกติทุกอย่างอ้วนท้วน แต่ถ้ายิ่งถ้าเขาได้กินอาหารดีๆเขาจะยิ่งอ้วนกว่านี้ค่ะ เพียงแค่ว่าขาเขาลีบแค่นั้นเอง ขาเขาลีบแล้วก็งอพับเข้า แล้วก็ส่งเสียงร้องไม่หยุดที่โรงพยาบาล แล้วเดี๋ยวแม่กิ่งจะให้ดูคลิปตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ว่าร้องขนาดไหน แต่ตอนนี้เริ่มน่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ ให้เขาพักผ่อน งั้นคลิปนี้ ช่วงท้ายคลิปดูน้องที่ไปโรงพยาบาลนะคะที่อยู่ที่โรงพยาบาล ยังไงแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่ได้เมตตาส้มเช้งมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ร้องประสานกันเลย <laughs> ฮะ ฮะส้มเช้ง ร้องประสานเลยเหรอลูกโอ้ร้องประสานเสียงเลย
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ ผลตรวจก่อนแป๊บนึง
จ้ะ
นะคะ เขากลัวนะคะ
เสียงดัง
ว่าไงลูกหน้าตาน่ารักอยู่ หน้าตาน่ารักอยู่นะลูกไม่ต้องลองไม่ต้องลองอืม
ขาลีบ
อืม กินยาแล้วก็กายภาพเนี่ยค่ะมันเป็นเรื้อรังเห็นไหมตรงเนี้ยเขาใช้ขาแบบวางตามพื้นอะไรเงี้ยเออเป็นแผลเป็น
เปรียบเหมือนคนก็โปลิโอใช่ไหมลูก
ขา
ถ้าเหมือนคนก็คงเป็นโปลิโอคุณหมอบอก
อืม
เพราะขาเขาลีบสี่ขา
แต่ตัวปกตินะ
หน้าตาก็สดใส หน้าตาสดใสรูปหล่ออยู่ เสียงดังเสียงดัง